เวลาเราพูดถึงคำว่าสร้างความแตกต่าง หลายคนอาจจะนึกถึงภาพของคนที่ยิ่งใหญ่ คนที่มีอำนาจ มีชื่อเสียง หรือคนที่ทำอะไรใหญ่โตที่เปลี่ยนโลกได้ บางคนอาจจะนึกถึงนักประดิษฐ์ที่คิดค้นสิ่งใหม่ๆ นักปฏิวัติที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์ หรือผู้นำที่ยืนอยู่แถวหน้า แต่ผมอยากชวนคุณลองกลับมามองให้ลึกลงไปอีกหน่อย จริงๆ แล้วการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่มากมายในโลก ไม่ได้เริ่มจากอะไรใหญ่โตเลยครับ มันเริ่มจากสิ่งเล็กๆ โดยเฉพาะสิ่งที่เรียกว่า คุณธรรมเล็กๆ บวกกับการลงมือทำที่จริงใจ และสิ่งนี้เองที่ผมอยากแบ่งปันในวันนี้ ว่าเราแต่ละคนไม่ว่าจะเป็นใคร มีหรือไม่มีอะไร ก็สามารถสร้างความแตกต่างที่แท้จริงได้เสมอ โดยไม่ต้องรอให้ตัวเองยิ่งใหญ่ แต่แค่กล้าที่จะดีและกล้าทำแม้ในเรื่องเล็กที่สุด ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกับคำว่า คุณธรรมเล็กๆ กันก่อนครับ มันคืออะไร บางคนอาจคิดว่า คุณธรรมต้องเป็นอะไรที่ใหญ่ เช่น การเสียสละชีวิต การบริจาคเงินล้าน หรือการทำสิ่งยิ่งใหญ่ต่อสังคม แต่จริงๆ แล้ว คุณธรรมเล็กๆ ก็คือสิ่งที่เราทำได้ทุกวัน เช่น ความซื่อสัตย์ในเรื่องเล็กๆ เช่น ไม่โกหกแม้ในเรื่องไม่สำคัญ การไม่เอาเปรียบใคร แม้จะไม่มีใครรู้ การรักษาคำพูดแม้จะเป็นเรื่องเล็ก การยิ้มให้คนรอบตัว หรือพูดดีๆ กับใครสักคนในวันที่เขาอาจเหนื่อย คุณรู้ไหมครับ คุณธรรมแบบนี้แหละ ที่เปลี่ยนบรรยากาศในห้องทำงานได้ ที่ทำให้คนคนหนึ่งยังเชื่อว่าความดีมีอยู่จริง ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเราใช้ชีวิตอยู่ในสังคมที่คนรอบตัวซื่อสัตย์กันโดยธรรมชาติ ให้เกียรติกันโดยไม่ต้องบอก ช่วยเหลือกันโดยไม่หวังผลตอบแทน แค่นี้โลกเราก็น่าอยู่ขึ้นเยอะแล้วครับ เพราะคุณธรรมเล็กๆ ไม่ใช่สิ่งไร้ค่า มันคือรากฐานของสังคม เหมือนเสาเล็กๆ ที่ค้ำจุนตึกใหญ่ ถ้าไม่มีมัน วันหนึ่งสิ่งใหญ่ก็อาจล้มได้ คุณธรรมที่ดี ถ้าไม่มีการลงมือทำ มันก็ยังคงเป็นแค่แนวคิด แต่เมื่อไหร่ที่เรากล้าทำ กล้าใช้มันในชีวิตจริง เมื่อนั้นแหละ มันเริ่มกลายเป็นพลัง บางคนคิดว่าถ้าจะช่วยคนต้องรอรวยก่อน ถ้าจะเปลี่ยนแปลงอะไรต้องมีตำแหน่งก่อน ไม่จริงเลยครับ สมมุติคุณอยู่ในที่ทำงาน แล้วเห็นเพื่อนเครียดอยู่เงียบๆ แค่คุณเดินไปถามว่า เฮ้ โอเคไหม แค่นั้นครับ มันอาจไม่ได้แก้ปัญหาเขาทั้งหมด แต่แค่นั้นก็พอให้เขารู้ว่าเขาไม่โดดเดี่ยว หรือคุณเห็นแม่บ้านเก็บขยะในมุมออฟฟิศ คุณหยุดเดินไปขอบคุณเขาสักประโยค เขาอาจจำคำนั้นไปทั้งวัน และคุณเองก็เริ่มกลายเป็นความแตกต่างสำหรับเขา ไม่ต้องทำอะไรใหญ่ แค่ทำจริง แค่ซื่อสัตย์เวลาคนไม่เห็น แค่ให้เกียรติคนที่ไม่มีใครสนใจ แค่พูดคำให้กำลังใจเล็กๆ โดยไม่เสียดายคำพูด สิ่งเล็กๆ เหล่านี้ถ้าทำซ้ำๆ มันจะกลายเป็นพลังเงียบที่เปลี่ยนวัฒนธรรมรอบตัวคุณ เราชอบคิดว่าคนธรรมดาอย่างเราทำอะไรไม่ได้หรอก แต่ความจริงคือ ความแตกต่างในสังคมไม่ได้เกิดจากฮีโร่คนเดียว แต่มันเกิดจากคนธรรมดาที่ไม่หยุดทำสิ่งดี ผมไม่ได้พูดถึงการทำให้โลกรู้จักคุณ ผมกำลังพูดถึงการทำให้คนรอบตัวคุณ ได้รับความรู้สึกดีๆ จากสิ่งที่คุณทำ ความแตกต่างที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่ขนาดของการกระทำ แต่มันอยู่ที่แรงจูงใจ อยู่ที่ใจคุณ ถ้าคุณทำสิ่งเล็กๆ ด้วยใจที่จริง ด้วยความตั้งใจว่าอยากให้โลกใบนี้ดีขึ้น แค่นั้นพอ ลองสังเกตดูนะครับ โลกเปลี่ยนไปมากก็เพราะมีใครสักคนเริ่มทำก่อน และการทำของเขาไปจุดไฟให้คนอื่นทำตาม แล้วในที่สุด คนเล็กๆ กลุ่มหนึ่งก็รวมกันเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ ถ้าคุณเริ่มทำวันนี้ คนข้างๆคุณอาจเริ่มทำด้วย ถ้าเขาทำต่อ คนรอบเขาก็จะเปลี่ยนไปอีก ความแตกต่างที่คุณสร้างมันส่งต่อได้ครับ สุดท้ายนี้ ผมอยากชวนให้คุณถามตัวเองง่าย ๆว่า วันนี้คุณมีคุณธรรมเล็กๆอะไรที่คุณรักษาไว้ แล้วคุณได้ลงมือทำมันหรือยัง ถ้ายังไม่เป็นไรเลยครับ ขอแค่คุณเริ่มจากวันนี้ ไม่ต้องทำเยอะ ไม่ต้องทำเพื่อให้คนรู้ แต่ทำเพราะคุณเชื่อว่าสิ่งเล็กๆ เหล่านี้มีค่า เพราะโลกที่ดีขึ้นไม่ได้รอแค่คนเก่ง โลกที่ดีขึ้นต้องการคนธรรมดาแบบคุณที่กล้าทำดี และกล้าทำมันจริง คุณธรรมเล็กๆ บวกการลงมือทำเท่ากับความแตกต่างที่แท้จริง และคุณก็เป็นคนนั้นได้ตั้งแต่วันนี้
ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ